ของผมนะครับก็ ไม่มีอะไรน่าซับซ้อนเท่าไหร่ก็เป็นคำว่าเรือหลายลำ ครับ
ซีซั่นสอง
ซึ้งกินใจ
อุ้ย อุ้ยอ่ะ อ่ะเล่นกับใจค่ะเล่นกับใจ
มันดีมาก
รางวัลชัวร์
หรือว่าฝัน
น้ำตาแตกค่ะจบพีคมากค่ะ
เมียมาแทน
เมียมาแทนเมียมาแทน
เล่นดีมาก
อยากเป็นหมอ
อย่าลืมโหวตค่ะ
น้ำตาไหลครับสนุกมากครับ
ถ้าถ้าพลาดสามตอนสามตอนสุดท้ายเหรอสอง ก็นึกว่ามีตอนยี่สิบเอ็ดถ้าพลาดสองตอนสุดท้ายนะครับก็ นั่นแหละคุณก็จะไม่รู้ว่าคุณจะมีโอกาสเผาตึกไหน เพราะฉะนั้นเออก็อยากให้ทุกคนดูให้จบก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะเผาที่ตึกไหนนะก็ก็ก็ฝาก Good Doctor ทั้งสองตอนสุดท้ายด้วยครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณแทนนักแสดงทุกๆคนขอบคุณแทนทีมหมอทีมงานทุกคนนะครับก็ขอบคุณคนดูมากๆที่แบบสนับสนุนเราแล้วก็เอ็นดูหมอโชนเอ็นดูเพื่อนหมอหมออาชวินหมอมุ้งมิ้มหมอปื้มหมอพรีมแล้วก็หมอหมอทั้งหลายอีกทุกคนแล้วก็รวมทั้ง นักแสดงทุกๆคนด้วยก็ขอบคุณคนดูอีกทีหนึ่งถ้ามีโอกาสซีซั่นสองก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีโอกาสก็จบตรงเพียงเท่านี้
ก็ถ้าคุณไม่ได้ดูสองตอนสุดท้ายนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะพลาดที่จะไม่ได้ดูซีรีส์ที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ซีรีส์ที่มีฉากทางการแพทย์ที่สมบูรณ์ถูกต้องที่สุดเท่าที่เคยมีมาตั้งแต่เคยสร้างมานะครับรับรองว่าทุกคนได้ดูสองตอนนี้จะไม่ จะไม่ผิดหวัง <laughs> จะไม่ผิดหวังแล้วก็บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ดูถ้าไม่ได้ดูนะคุณนอนไม่หลับแน่ฮะ
ก็สำหรับ Good Doctor หมอใจพิเศษสองตอนสุดท้ายนะครับก็ดูฟรีที่เดียวที่ True ไอ ดี เย้